จริงจังแท้วะพ่อตัวนี่ไหม ตั้งแต่ตื่นมายังไม่เลิกต่อเลยนะ คุณจะไปประกวดกับเขาเหรอ คุณคือจริงจังแท้
เรียกปัง
สู้เขาครับลูกชายสู้เขา คุณมีเวลา1 ชั่วโมงนะครับ ในการต่อตัวต่อนี้ชุดนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำเสร็จในก่อนเวลาคุณสามารถกดกริ่งได้เลยนะครับ
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
คุณจะต่อเป็นอะไรครับ คุณพิรวิทย์
จะเป็นรถไถ
รถไถโอเค ไหว <laughs> คุณมีเวลาอีก10 นาทีสุดท้ายนะครับ 9 8 7 6 วินาทีสุดท้าย 6 5